เรื่องมันก็มีอยู่ว่า ลูกเคสสามขวบแล้วแต่ยังไม่พูด มีอารมณ์รุนแรงทำลายข้าวของทำร้ายคนรอบข้างและทำร้ายตัวเอง เคสเลยพาไปหาหมอ เพื่อดูพัฒนาการของเขา เราเนี่ย มีความคิดว่าลูกเป็นออทิซึมไหมออทิสติกไหม แต่พอหมอตรวจพัฒนาการทุกอย่างแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าน้อง delay speaking คือพูดช้าไป คือตอนนี้เขาสามขวบ เขา พัฒนาการด้านการพูดของเขาอยู่ที่ ขวบครึ่ง delay speaking ไปประมาณปีครึ่ง ซึ่ง ตรวจดูแล้วน้องไม่ได้เป็นออทิซึมหรือเป็นออทิสติก แต่เป็นการเลี้ยงดูที่ผิด ตั้งแต่ แรกเกิดจนถึงประมาณเจ็ดเดือนเนี่ย น้องปกติทุกอย่าง น้องโบกมือ bye bye น้องพัฒนาการดีทุกอย่าง พอหลังๆเนี่ย เคสเริ่มให้เขาดูจอ เปิดการ์ตูนในทีวีให้ดู ต่อ ต่อมือถือเข้ากับทีวีเปิด กล่อมเขาอยู่อย่างนั้นตลอดแล้วเคสก็ทำงาน เคสเลี้ยงดูเขาผิดๆเลี้ยงดูอย่างนั้นมาตลอด จนพอเขาสองขวบ เคสเริ่มเห็นความผิดปกติบางอย่างในลูก เคสเริ่มปิด โทรศัพท์ เริ่มปิดจอ แล้วก็หนึ่งปีเต็มที่เคส ไม่ให้เขาดู แต่มันสายไปแล้วทุกคน มันช้าไปแล้วทุกคน คือตอนเนี้ย ลูกของเคสจะต้องเอากลับมาฝึกใหม่ กลับมาเริ่มใหม่ แล้วเคสจะต้องพาลูกไปฝึกอ่ะ หนึ่งอาทิตย์สามวัน ครั้งหนึ่งเจ็ดร้อยเดือนหนึ่งแปดพัน แล้ว พ่อกับแม่ที่บ้านก็ต้องช่วยฝึกด้วย แล้วคุณครูที่โรงเรียนก็ต้องช่วยฝึกด้วย เพราะว่า เหมือนเขาเวลาเขาพูดไม่ได้ใช่ปะ เขาบอกว่าแม่ไป แม่กินแม่ไม่เอา แม่จะเอาอันนั้น แม่จะเอานี้ เขาพูดไม่ได้ เพราะเขาพูดไม่ได้เขาอัดอั้นเขาอึดอัดอยู่ในหัวใจเขา เขาก็เลยแสดงออกมา reaction ออกมาด้วยการกรีดร้องโวยวายทำลายข้าวของตีคนรอบข้างนู่นนี่นั่น เคสอยากจะเตือนเลยอยากเตือนแม่ๆที่กำลังเลี้ยงลูกด้วยมือถือ เลี้ยงลูกด้วยจอ ให้ดูกรณีศึกษาเคสของลูกเคสเป็นตัวอย่าง ว่าผลที่มันตามมา มันเป็นยังไง ถ้าเลิกได้เลิกดูจอได้ เลิกเถอะนะแม่นะ เพราะว่า ตอนนี้มันต้องใช้แรงกายแรงใจอย่างมากในการพิสูจลูกในการทำให้ลูกแบบว่าพัฒนาการสมวัยของเขาอะ เลิกได้เลิกนะแม่นะ